ซองอั่งเปาสวยๆ สีสด คมชัด ด้วยเครื่องพิมพ์งานโฆษณา Inkjet Dx11 รอติดตามชมกันนะครับ เรามา DIY ทำซองอั่งเปาสวยๆ เองได้ง่ายๆ ด้วยเครื่องพิมพ์งานโฆษณา Inkjet Dx11 กันครับ เครื่องพิมพ์งานโฆษณา หน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ความคมชัดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ ช่วยทำให้งานที่พิมพ์ออกมานั้น สีสวย สีสด ความคมชัดจัดเต็ม ไม่เพียงแค่นี้ยังมีฟังก์ชันมากมาย ที่จะทำให้งานของคุณสวยยิ่งขึ้นไปอีกด้วย งานที่พิมพ์เสร็จแล้วก็จะออกประมาณประมาณนี้นะครับ ทั้งสีสด สีสวย คมชัด เดี๋ยวเรานำไปตัดกันครับ ตัดเสร็จแล้วออกมาเป็นชิ้นงานสวยดูดีทีเดียว มาพับกันเลยดีกว่าครับ ได้มาแล้วซองอั่งเปาสวยๆ สีสด คมชัด ที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์งานโฆษณา Dx11 นะครับ คลิปหน้าเราจะมา DIY อะไรด้วยเจ้าเครื่องพิมพ์งานโฆษณา Dx11 รอติดตามชมกันนะครับ สนใจติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ